สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำฮอร์โมนนมไข่ที่สามารถใช้ได้ทันที ส่วนผสมที่ใช้ก็ของที่มีอยู่แล้วในบ้าน สูตรนี้ขอบอกเลยว่าต้องทำติดบ้านไว้นะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งฉีดพ่นและราดรดค่ะ ถ้าใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ สูตรนี้ถ้าใช้ฉีดพ่นสำหรับผักกินใบ ผักก็จะมีใบใหญ่ ใบเขียว หวานกรอบ และงามน่ากินค่ะ ถ้าใช้สำหรับราดรด ผักก็จะมีการเจริญเติบโต เร่งดอกเร่งผล นอกจากนี้ยังใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ ช่วยให้บำรุงดอก บำรุงใบ ต้นเขียวอวบ ดอกใหญ่ค่ะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีช้อน ถ้วย ไข่ ไข่นี่จะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ขอใช้ไข่เป็ดค่ะ เพราะว่ามีไข่เป็ด มีผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลัง นมเปรี้ยว นมจืด และขวดพลาสติกค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็จะนำไข่มาตีๆให้แตกก่อนค่ะ ให้ละลายเข้ากันดี ในไข่จะมีโปรตีนสูงค่ะ มีทั้งโพแทสเซียม แคลเซียม แถมยังมีวิตามินเยอะด้วยนะคะ ช่วยให้บำรุงพืช บำรุงผักได้งามดีค่ะ ตามด้วยผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ในผงชูรสจะมีกรดอะมิโนที่ช่วยให้พืชมีรากฝอยเยอะ เมื่อพืชมีรากฝอยเยอะ รากของพืชก็จะนำหาอาหารได้เยอะขึ้นค่ะ ตามด้วยนมเปรี้ยวครึ่งขวดค่ะ และนมจืดอีกครึ่งกล่องค่ะ นมมีโปรตีนสูง เมื่อถูกการย่อยสลายแล้วก็จะกลายเป็นธาตุไนโตรเจนค่ะ จึงมีส่วนให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงเร่งต้นเร่งใบให้โตยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายที่ใส่ก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามิน เกลือแร่ และน้ำตาล ที่มีประโยชน์ต่อพืช คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลย ขั้นตอนต่อไปเทใส่ขวด การใช้ไข่สดและนมมาผสมกัน เพื่อให้จุลินทรีย์ของนมเปรี้ยวย่อยสลายธาตุอาหารในไข่ ทำให้พืชสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย ช่วยบำรุงดิน ให้อุดมสมบูรณ์ออกดอกออกผลไวค่ะ ปิดฝาเขย่าเขย่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมกระจายเข้าถึงกันได้ดี และพร้อมที่จะใช้งานได้เลยค่ะ ในอัตราส่วนของการใช้ ถ้าเกิดว่าเป็นการราดรดนะคะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ ก็1ต่อ1ค่ะ น้ำ10 ลิตรก็ใส่ 10 ช้อนโต๊ะค่ะ 10 ช้อนโต๊ะก็ประมาณอยู่ที่100 ซีซีนะคะ สำหรับการฉีดพ่นก็ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อน้ำ 1 ลิตร สูตรนี้ใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้เลยนะคะ ใช้ไม่หมดก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ก่อนใช้ก็นำมาเขย่าเขย่าก่อนนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี ถ้าใครชอบสูตรแบบนี้ลองทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ